สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาแนะนำวิธีการตัดขุยกระเป๋านะคะ อันนี้เก่งจะมาแยกให้ดูเลยนะคะ กระเป๋าที่ว่าเราลอกเหนียวไปแล้วเนี่ยควรที่จะตัดขุยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ผ้ามันจะเป็นขนๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย ผ้ามันจะเป็นขุยแบบนี้นะคะ ถ้าผ่านการลอกเหนียวมาแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเก่งจะใช้เครื่องตัดขุยนะคะ ตัดแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็คือใช้เป็นกระดาษทรายนะคะ ค่อยๆรูปนะคะ ถ้ากระเป๋าใบไหนที่สามารถกลับด้านออกมาได้ก็คือแนะนำให้กลับด้านเนาะเพราะว่าเครื่องตัวนี้หน้าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ ก็คือมันจะเข้าไปซอกซอนไม่ได้ค่ะ ก็แนะนำให้กลับด้านเนาะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนการลอกเหนียวเนาะเอ้ยก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก่อนการตัดขุยนะคะ ตัวนี้ยังมีเหนียวอีกนิดหน่อยนะคะ ขอเช็คนิดนึง โอเคค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะสามารถใช้กับพวกขุยเสื้อผ้าก็ได้นะคะ พวกเสื้อผ้าที่เป็นขุย แล้วก็พวก เศษด้ายเส้นด้ายอะค่ะ ที่ว่าหลุดออกมาจากตัวกระเป๋าอย่างนั้นนะคะ ก็คือตัวนี้มันจะตัดถึงโคนเลย มันจะเป็นลักษณะเหมือนมีดโกนไฟฟ้าเนาะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเนาะ อันนี้เป็นวิธีการตัดขุยนะคะ อันนี้จะเห็นไหมเอ่ย ผ้ามันจะเรียบเนียนขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ เสร็จจากตัวตัดขุยแล้วเนี่ยก็คือไปซักแห้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าจะซักก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็มาตัดขุยก็ได้ ซักแห้งเก่งก็มีวิธีซักไว้ให้แล้วเนาะในวิดีโอก่อนหน้านะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการตัดขุยกระเป๋านะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็เก่งจะนำเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย